พอดแคสต์ episode นี้นะครับผมจะมาพูดถึงเทคนิคอ่านหนังสือยังไงไม่ให้ลืมนะครับอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเอามาทำเป็นพอดแคสต์บ่อยมาก แต่ว่าเทคนิคแต่ละอันเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ เทคนิคแต่ละพอดแคสต์ที่ผมเคยทำเกี่ยวกับเรื่องอ่านหนังสือยังไงให้จำได้ อ่านหนังสือยังไงให้ไม่ลืมเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนสามารถที่จะฟังได้ทุกอันเลยนะครับ แล้วก็ลองไปปรับดู ซึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับพอดแคสต์ episode นี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะสามารถเอามาช่วยให้กับทุกคนได้ ซึ่งเทคนิคในพอดแคสต์ episode นี้จะเป็นในเชิงของการปฏิบัติแล้วนะ ก็คือในเชิงของการเอาไปลงมือทำจริงๆ แล้วก็เห็นผลกันทันทีเลยว่า เฮ้ยแม่งไม่ลืมเลยว่ะ เฮ้ยแม่งแม่งจำได้แม่งเข้าใจได้ว่ะอะไรเงี้ย ไม่ว่าทุกคนจะอ่านหนังสือเรียนนะครับ อ่านหนังสืออ่านเล่น อ่านหนังสือ how to หนังสือประเภทไหนก็ตามนะครับ ทุกคนลองเอาไปใช้ดู แล้วจะเห็นเลยว่า เฮ้ย ตัวเองแบบจำได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่ะ ลองดูนะ เช่นเดิมนะครับ เนื้อหาในพอดแคสต์ episode นี้นะครับ ผมเอามาจากหนังสือเทคนิคอ่านให้ไม่ลืมที่จิตแพทย์อยากบอกคุณเล่มนี้อีกแล้วนะครับ เล่มนี้แนะนำจริงนะครับ ลองไปซื้อมาอ่าน เดี๋ยวผมปักลิงก์คำสั่งซื้อไว้ในใต้ description ให้ โอเคไหมครับ อ่ะ แต่ว่า <laughs> ถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ ฟังแล้วไปทำตามดูนะครับ โอเค อ่ะ เทคนิคในเล่มนี้ก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึงไป อันนั้นมันจะเป็นในเชิงของทฤษฎีจริงไหมที่ผมเคยบอกว่า โอเค การที่เราจะอ่านหนังสือให้ไม่ลืมได้เนี่ย เราต้องรู้จักการ output ใช่ไหมก็คือการส่งออกข้อมูล สาม ครั้งใน หนึ่ง สัปดาห์ใช่ไหมครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือทำไงก็ได้ให้ตอนอ่านหนังสือเนี่ย ตอนที่เราอ่านหนังสือเนี่ย ให้เรามีสารในสมอง สี่ ตัวเกิดขึ้นนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าคืออะไรก็ลองกลับไปฟังพอดแคสต์ episode นั้นได้ อันนั้นจะเป็นในเชิงของทฤษฎีว่าสมองเราจะจำได้ดีแค่ไหน หรือสมองเราจะโอนถ่ายความทรงจำที่มันเป็นความทรงจำระยะสั้นเนี่ยไปสู่ความจำระยะยาวเนี่ยได้ยังไงบ้างด้วยวิธีไหนบ้าง อันนั้นอ่ะคือพอดแคสต์ก่อนหน้านั้นผมอธิบายไปแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอามาปฏิบัติจริงๆนะครับในการอ่านหนังสือเนี่ยเราจะทำได้ยังไงบ้างนะเดี๋ยวในพอดแคสต์ episode นี้เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเรื่องนี้กันนะครับอ่ะเทคนิคอ่านให้จำได้ไม่ลืมเนี่ยนะครับของพอดแคสต์ episode เนี้ยจะมีทั้งหมดหกข้อนะจะมีทั้งหมดหกข้อนะครับทุกคนอ่าลองทำไล่ไปทีละข้อดูนะครับแล้วก็ลองดูว่าพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันการจำเนื้อหาหนังสือเล่มนั้นอ่ะมันดีขึ้นไหมโอเคไหมครับลองทำดูอันนี้ผมลองทำมาแล้วมัน work ไงผมเลยเอามาทำพอดแคสต์นะครับอ่ะข้อแรกนะครับข้อแรกคือสแกนหาเป้าหมายของการอ่านเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยนะครับเราต้องดูก่อนว่าเราอ่านไปทำไมวะ <laughs> เราอยากได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้วะนะครับซึ่งวิธีการสแกนที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับสารบัญอ่าสารบัญของหนังสือเนี่ยผมบอกตามตรงว่าเป็นภาพรวมเนื้อหาที่ดีที่สุดนะแต่คนก็มองข้ามกันเยอะที่สุดอะนะครับคนส่วนใหญ่แบบไม่ได้ดูสารบัญด้วยซ้ำบางทีนะก็คือแบบอ่ะถ้าจะอ่านก็เปิดไปอ่านหน้าแรกเลยใช่ไหมไม่ได้ดูสารบัญแล้วทั้งที่ไอสารบัญเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้เราเข้าใจหนังสือเล่มนั้นได้เลยอะทั้งเล่มอะนะครับนั้นอันดับแรกดูสารบัญก่อนเนาะดูสารบัญเพื่อให้เห็นภาพรวมสองกำหนดเป้าหมายของตัวเองเฮ้ยดูดิมีเรื่องไหนบ้างวะที่เราต้องการที่จะรู้ตอนเนี้ยมีเรื่องไหนบ้างอ่ะอันนี้สองนะครับสามก็คือว่า ให้ดูต่อไปว่าไอ้เรื่องเนี้ยนะครับลองเปิดสแกนเข้าไปในหนังสือนะอันนี้คือเราดูสารบัญเสร็จแล้วนะดูหัวข้อของสารบัญเสร็จแล้วว่าเราอยากรู้เรื่องไหนต่อมาคือให้เราลองเปิด คร่าวๆในเนื้อหานั้นเปิดดูหัวข้อย่อยอะไรเงี้ยในบทที่เราต้องการที่จะรู้เนี่ยลองดูดิว่าหัวข้อย่อยมันประมาณไหนเป็นเรื่องที่เราแบบ ต้องการรู้จริงไหมแล้วเรื่องไหนที่เราควรที่จะแบบ ต้องอ่านลึกๆเลยเรื่องไหนที่เราพอจะรู้อยู่แล้วอ่านคร่าวๆได้นะอันนี้คือข้อแรกสแกนหาเป้าหมายในการอ่านโดยการดูสารบัญหาบทหรือหาหัวข้อที่เราสนใจและเข้าไปเปิดดูคร่าวๆดูหัวข้อย่อยข้างในว่ามีส่วนไหนบ้างที่เราอยากรู้ส่วนไหนบ้างที่ เฮ้ยเราต้องอ่านละเอียดละเอียดเลยส่วนไหนที่เราอ่านคร่าวๆได้นี่คือข้อแรกก็คือการสแกนหาเป้าหมายในการอ่านทีนี้เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับบางคนที่บอกว่าเฮ้ยผมสแกนหาไปก็เท่านั้นนะทั้งเล่มอ่ะผมก็ต้องรู้ทั้งหมดนั่นแหละเพราะผมอ่านหนังสือเรียนผมอ่านหนังสือกฎหมายผมก็ต้องเข้าใจทั้งเล่มแหละผมจะมาเลือกตรงที่สนใจก่อนไม่ได้ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็แนะนำให้ดูสารบัญอยู่ดีแล้วให้อ่าน ไล่ไป คู่กับสารบัญเพื่ออะไรครับเพื่อทุกครั้งที่เราอ่านนะครับเราจะได้รู้ว่าเรากำลังอ่านอยู่ ในจุดไหนของภาพรวมของหนังสือเล่มนี้โอเคไหม นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลย แต่ถ้าเป็นไม่ได้นะถ่ายเอกสารหน้าสารบัญมา เปิดคู่กับการอ่านเลยช่วยได้มากนะครับย้ำว่าช่วยได้มากนะอันเนี้ยนะครับโอเคอันนี้คือในการ adapt กับการอ่านหนังสือเรียนเนาะ โอเคนะครับต่อมาก็คือข้อที่สองนะครับข้อที่สองก็คือเปิดข้ามไปอ่านเนื้อหาส่วนที่อยากรู้ก่อนอ่ะข้อแรกที่ผมบอกมันคือการสแกนใช่ไหมสแกนว่าเฮ้ยเป้าหมายคืออะไรเราต้องการรู้เรื่องอะไรดูจากสารบัญนี่เรื่องไหนน่าน่าสนใจบ้างวะพอดูสารบัญเจอเจอเรื่องที่น่าสนใจแล้วลองเปิดเข้าไปดูเนื้อหาในนั้นแบบคร่าวๆดูหัวข้อย่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ดูว่าเนื้อหาในหัวข้อย่อยนั้นนะส่วนไหนที่อ่านคร่าวๆได้ส่วนไหนที่ต้องอ่านแบบเจาะลึกละเอียด ข้อที่สองก็คือก็เปิดไปอ่านตรงนั้นนั่นแหละ นะเปิดไปอ่านตรงนั้นเลย เนื้อหาที่อยากรู้ก่อนเนี่ยเปิดไปอ่านเลยนะครับแล้วก็อ่านตามอ่านตามนั้นเลยอ่านอ่านคร่าวๆ ตรงไหนที่อ่านคร่าวๆได้ก็อ่านคร่าวๆตรงไหนที่ต้องอ่านละเอียดตรงนี้มันเป็นเนื้อหาที่แบบอุ๊ยอยากรู้มากแล้วมันเป็นเนื้อหาที่ยาก อ่านละเอียดละเอียดไปเลยนะครับโอเคไหมอันนี้คือข้อที่สองเปิดข้ามไปอ่านเนื้อหาที่อยากรู้เลย นะครับโอเคไหมต่อมานะครับข้อที่สามอ่านหนังสือที่รู้สึกว่ายาก อืมอันนี้ในในหนังสือเล่มนี้เขียนไว้แบบนี้นะอ่านหนังสือที่เรารู้สึกว่ายากแต่ว่าหนังสือเขาบอกว่าคำว่ายากเนี่ยคือต้องไม่ยากจนเกินไปนะ นะครับคือหนังสือที่เราเลือกมาอ่านอ่ะอันนี้อาจจะใช้กับหนังสือเรียนโดยตรงเนี่ยไม่ได้โอเคไหมครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับถ้าจะเอาไปเอาข้อนี้ไป adapt ของหนังสือเรียนอาจจะไม่ได้เพราะหนังสือเรียนนะ ยากยังไงเราก็ต้องอ่านใช่ไหมครับแต่อันนี้ผมพูดถึงกรณีที่ถ้าทุกคนอยากจะเอาไปอ่านกับหนังสือเล่มอื่นๆหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือเรียนอะไรเงี้ยนะครับ ลองเลือกหนังสือที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเล่มเนี้ยไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปโอเคไหมครับถ้าเป็นหนังสือที่มันอ่านง่ายเกินไปเช่นหนังสือนิทาน เด็กอะไรเงี้ยคือแบบใครจะไปอยากอ่านจริงป่ะหรือถ้ามันยากเกินไปอย่างเช่นแบบอ่ะบางเล่มที่เรารู้สึกมันยากๆอ่ะถ้าไม่ใช่หนังสือเรียนนะอย่างเช่นหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือเชิงทฤษฎีอะไรบางอย่างนะครับที่แบบแม่งยากโคตรๆอ่ะอันเนี้ยเราอ่านอาจจะอ่านไม่จบอ่ะบางทีอ่านหน้าหนึ่งสองหน้าจะหลับนะครับเพราะหนังสือเล่มนี้ก็เลยแนะนำว่าให้เอาหนังสือที่มันความยากอ่ะให้มันตรงกับความเหมาะสมของตัวเองอ่ะตัวเองเป็นคนที่ทำความเข้าใจเนื้อหาได้มากน้อยแค่ไหนก็ลองดูแล้วก็ลองเลือกหนังสือที่มันมีความยากง่ายเนี่ยที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับอันนี้คือข้อที่สามก็คือการเลือกหนังสือนั่นเอง ต่อมานะครับข้อที่สี่ก็คืออ่านอย่างมีความสุขจะช่วยให้เราเนี่ยจำได้ไม่ลืมอันนี้มีประเด็นนิดหนึ่งนะครับคำถามคือ ทำไมอ่านอย่างมีความสุข ถึงจะทำให้เราจำได้ไม่ลืม ทุกคนย้อนกลับไปฟังพอดแคสต์ก่อนหน้านี้นะนะครับที่ผมพูดถึงเรื่องเทคนิคอ่านให้ไม่ลืมเนี่ยนะครับมันมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือเราต้องอ่านให้สารในสมองเนี่ยมันเกิดใช่ไหมซึ่งความสุขนั่นแหละเป็นตัวทำให้เกิดสารในสมองไม่ว่าจะเป็นเอนโดรฟินเซโรโทนินนอร์อะดรีนาลินหรือว่าตัวอะดรีนาลินนะครับเมื่อมันเกิดสารในสมองเราเนี่ยหรือแม้แต่โดพามีนก็ตามเมื่อมันเกิดสารในสมองเราเนี่ยเราจะจำได้แบบไม่ลืมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ข้อที่สี่เนี่ยหนังสือเลยบอกว่าให้อ่านอย่างมีความสุขวิธีการอ่านอย่างมีความสุขก็คือหนึ่งเลยมันต้องเป็นหนังสือที่เราชอบที่เราอยากรู้เรื่องนั้นจริงๆสองเลยนะครับมันต้องเป็นหนังสือที่มีการเขียนที่แบบมันอ่านแล้วมันรู้สึกตื่นเต้นอ่านแล้วมันรู้สึกแบบเข้าใจอ่ะแล้วมันแบบอ่านง่ายนะครับคำว่าอ่านง่ายคือแบบ ง่ายตามระดับความเหมาะสมของเรานะคือเราสามารถอ่านแล้วรู้สึกสนุกกับมันได้นะครับหนังสือเราเนี้ยเราจะจำได้ไม่ลืม ตัวอย่างเช่นอะไร ทุกคนเคยแบบอ่านหนังสือการ์ตูนตอนเด็กๆไหมอ่ะอันนี้เป็นหนังสือการ์ตูนนะอ่านหนังสือการ์ตูนตอนเด็กๆหรือหนังสืออะไรก็ได้ที่ที่เราเคยอ่านตอนเด็กๆแล้วตอนนี้เราก็ยังจำได้อยู่ไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือพวกการ์ตูนอะไรก็ตามแต่ที่เราเคยอ่าน แล้วแบบ เฮ้ยเราก็ไม่ได้อ่านมานานแล้วนะบางทีแบบเป็นสิบปีห้าปีสิบปีแต่ทำไมเรายังจำเนื้อเรื่องมันได้อยู่เลยวะเพราะอะไรเพราะตอนอ่านเราสนุกไงเราตื่นเต้นเรารู้สึกแบบเฮ้ยเนื้อเรื่องเป็นไงวะอยากอ่านต่อพอตื่นเต้นสารในสมองหลั่งพอหลั่งปุ๊บจำได้ไม่ลืม นะครับและอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่เอาไว้ช่วยให้ทุกคนสามารถอ่านแล้วจำได้ไม่ลืมได้แต่อย่างที่ผมบอกไอ้ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับถ้าเอาไปใช้ในการอ่านหนังสือกฎหมายนะครับแต่การอ่านหนังสือกฎหมายก็เช่นเดียวกันนะทุกคนลองกำหนดเป้าหมายให้ตัวเองดูการกำหนดเป้าหมายก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับการอ่านได้ก็คือเราจะรู้สึกแบบ อยากเอาชนะนะครับมันก็เลยทำให้สารในสมองมันหลั่ง แล้วทำให้พวกโดพามีนพวกนี้มันหลั่งแล้วทำให้เราจำเนื้อหาได้นั่นเองนะอันนี้ก็ลองไปปรับดูนะครับต่อมาก็คือข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าก็คือตีเหล็กตอนกำลังร้อนด้วยการอ่านหนังสือที่มีเนื้อหาตื่นเต้นเร้าใจให้จบในรวดเดียวนะอันนี้คือข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังรู้สึกมีไฟในการอ่านหนังสือนะตอนนั้นอยู่นะสมมุติว่าเราซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งนะเรารู้สึกแบบอุ๊ยอยากอ่านมากอยากรู้มากในเล่มเนี่ยมันมีอะไร ให้เรารีบอ่านเลยครับ แล้วรีบอ่านไม่ใช่แค่รีบอ่านนะ รีบอ่านแล้วอ่านแม่งให้จบเลยครับ รวดเดียว นะครับ นี่คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกนะ ก็คือตีเหล็กตอนกำลังร้อนอ่ะ คือเรากำลังรู้สึกอยากอ่านอยู่อ่ะ ก็อ่านแม่งแล้วอ่านให้จบตั้งแต่ตอนที่เรายังรู้สึกอยากอ่านอยู่เลย อย่าปล่อยให้แบบว่า เอ้ย อยากอ่านมาก แต่แบบ เออ เดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปอ่านตอนนั้น ถ้าเรารอไปเรื่อยๆ ความร้อนค่อยๆลดลง ความรู้สึกอยากอ่านค่อยๆลดลง สุดท้ายได้อ่านไหม ไม่ได้อ่านครับ สุดท้ายดอง <laughs> นะครับ สุดท้ายหนังสือก็ก็จะเข้าตู้แล้วก็ดองเพิ่มอีกเล่มหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะ ข้อนี้จะไปประยุกต์ใช้กับการอ่านหนังสือเรียนยังไง กับการอ่านหนังสือกฎหมายยังไงนะครับ ง่ายๆก็คือว่า เวลาที่เรา กำลังรู้สึกอยากอ่าน ให้เรารีบหยิบมาอ่าน ณ ตอนที่เรารู้สึกอยากอ่าน แค่นี้เลย นี่คือวิธีการประยุกต์ใช้กับการอ่านหนังสือกฎหมาย ซึ่ง เวลาที่เราอ่านหนังสือกฎหมายแน่นอนว่าเราต้องมีวินัยกับมันใช่ไหม เราต้องมีการวางแผนว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะอ่านเท่าไหร่ เราจะอ่านเล่มไหน เราจะอ่านกี่หน้ากี่ชั่วโมงอะไรก็ว่าไป เราจะอ่านเท่าไหร่ เราต้องมีเป้าหมายตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเราใช้เทคนิคนี้เสริมเข้าไป บางทีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบอ่านเหมือนไม่ได้อ่านมากขึ้นก็ได้อ่ะสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เทคนิคนี้เสริมเข้าไป เราก็จะแบบว่าฟิกเวลาไว้เลยว่าโอเคอ่านเวลานี้ แต่ถ้าเวลานั้นเราอาจจะไม่ได้อยากอ่าน สุดท้ายเราต้องอะไร สุดท้ายเราก็อาจจะต้องแบบยอมที่จะฝืนอ่าน ไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วแบบอ่านไปเรื่อยยันจบ แต่ถ้าเราใช้เทคนิคนี้เข้าไป สมมุติว่าเราตั้งว่าเราจะอ่านตอนเย็นใช่ไหม แต่พอดีวันเนี้ยตื่นนอนมา สมมุตินะ วันนี้ตื่นนอนมาตอนเช้า อ่ะตื่นนอนมาตีห้า สมมุตินะ เป็นคนตื่นเช้าไง <laughs> ตื่นมาตีห้า เฮ้ยอยากอ่านหนังสือที่ผ่านเลย อยากอ่านกฎหมายอ่ะ อยากอ่านมาก รีบไปหยิบมาอ่านเลย ตอนนั้นนะครับ มันเวลาที่เราอ่านเราก็จะมีความสุข เราก็จะรู้สึกแบบมันอะสนุกในการอ่าน เพราะเราอ่านตอนที่เราอยากอ่านไง นะครับ อันนี้เป็นต้น อันนี้คือการเอาไปปรับใช้กับการอ่านหนังสือกฎหมายนะ แล้วพอเรารู้สึกสนุกกับการอ่าน เรารู้สึกแบบมีไฟตอนอ่าน เกิดอะไรขึ้นครับ จำเนื้อหาได้ จำเนื้อหาได้ในระยะยาวนั่นเอง นี่คือประโยชน์ของข้อที่ห้านะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายคือข้อที่หก นะครับ ข้อที่หกก็คือถ้ามีโอกาสให้ลองไปพบกับนักเขียน นะครับ อันนี้คือผมว่าใช้ได้ทั้งหนังสือกฎหมาย แล้วก็หนังสือที่ไม่ใช่หนังสือเรียนเลยนะครับ ใช้ได้หมดเลย ถ้าหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือเรียนเนี่ยสมมุตินะ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปเจอนักเขียนนะ บางทีมันก็ยาก เพราะว่าบางทีเราไม่ได้อ่านหนังสือแบบที่เป็นนักเขียนคนไทยอะจริงปะเราจะไปเจอนักเขียนมันก็ยากใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอ่านหนังสือที่มันเป็นแบบของนักเขียนคนไทย แล้วก็ลองหาโอกาสแบบไปตามงานหนังสือศูนย์สิริกิติ์เงี้ย ลองไปเจอนักเขียนนะ หรือถ้าเป็นหนังสือกฎหมายเงี้ย ก็ลองเลย คนเขียนกฎหมายคือใคร ก็พวกอาจารย์ทั้งนั้นแหละ ลองไปคุยกับอาจารย์ ลองไปเจออาจารย์ ลองไปอะไรดูนะครับ มันทำให้เรารู้สึกแบบว่า เขาเรียกว่ารู้สึกมีไฟในการอ่านมากขึ้น แล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบ อยากอ่านเล่มนั้นมากขึ้น รู้สึกเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เราอ่านได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลต่ออารมณ์ แล้วก็ส่งผลต่อสารในสมองของเรา เสมอ และยิ่งสารในสมองทางด้านความสุขของเราหลั่งมามากเท่าไหร่ การจดจำเนื้อหาก็จะได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง นะนี่คือประโยชน์ของข้อที่หก อ่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหกข้อนะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปไล่ทำตามได้เลยอย่างที่ผมบอกว่าทุกข้อเนี่ยมันสามารถใช้กับหนังสือ ได้แทบทุกอย่าง ยกเว้นหนังสือหนังสือเรียนที่เราแบบจำเป็นที่จะต้องอ่านนะครับยกเว้นหนังสือกฎหมายอะไรเงี้ยอาจจะใช้ได้แค่บางข้อนะครับแต่หลักๆคือมันเอาไปปรับใช้ได้นั่นแหละนะครับก็มีทั้งหมดหกข้อเดี๋ยวผมจะ ทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับข้อแรกก็คือสแกนเป้าหมายในการอ่านสแกนเนื้อหาจากสารบัญแล้วก็ดูเป้าหมายในการอ่านนะครับข้อสองคือเปิดข้ามไปอ่านเนื้อหาในส่วนที่อยากรู้เลยนะครับข้อสามอ่านหนังสือที่รู้สึกว่ายากกำลังดีนะยากกำลังดี ข้อสี่อ่านอย่างมีความสุขจะช่วยให้จำได้ไม่ลืมนะรู้สึกตื่นเต้นในการอ่าน จะช่วยให้จำได้ไม่ลืมห้าตีเหล็กตอนกำลังร้อนอ่ะอ่านตอนที่อยากอ่านข้อหกถ้ามีโอกาสลองไปพบกับนักเขียนดูนั่นเองทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหกข้อนะครับทุกคนลองเอาไปทำตามดูนะผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะครับในการอ่านหนังสือนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ